ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ รถไฟนะครับรถไฟที่เป็นรถไฟฉึกๆนะครับ ตอนนี้ รถไฟที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า จะมีรถไฟมาหรือเปล่านะครับ สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับรถไฟฉึกๆนะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาท่านมา เที่ยวชมสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณรัชกาลที่ 5 นะครับ เราจะรอดูนะครับว่า จะมีรถไฟ มาให้ได้ชมบ้างหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ชมรางรถไฟไปก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับสถานีดอนเมืองนะครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยว จะพามาดูรถไฟนะครับ รถไฟที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ มาดูกันนะครับว่า ก็คือเขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วที่นี่ เมืองไทยนี่มีรถไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะครับ มาดูกันนะครับรถไฟฉึกๆแบบโบราณนะครับแบบโบราณ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรวม ที่ สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนก็จะครึ้มๆหน่อย เราก็จะมารอ ถ่ายรถไฟกันนะครับรถไฟแบบโบราณโบราณนะครับรถไฟฉึกๆนะครับ มารอถ่ายรถไฟกันว่า จะมีมาให้ได้ชมสักคันสองคันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับเพราะว่ารถไฟยังไม่มา
เดี๋ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงที่รอรถไฟมานะครับเราจะมา รีวิวรถไฟกันนะครับ เพราะรถไฟอันนี้เขาจะอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ มีเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านเราจะมีรถไฟฟ้ามาแล้วแต่ว่าก็เมืองไทยก็ดีอย่างหนึ่งก็คืออนุรักษ์นะฮะ อนุรักษ์รถแบบโบราณแบบเก่าไว้ให้ ลูกหลานได้ชมนะครับซึ่งเป็น แบบว่าโบราณนะครับแบบว่า ใช้มานานแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดีที่ลูกหลานจะได้ดูว่าสมัยก่อน รถไฟไทยเป็นยังไงนะครับ รถไฟกำลังมาแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยรถไฟแบบโบราณนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังมีให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ รถไฟแบบโบราณแบบนี้นะครับ มาแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองที่นี่สถานีดอนเมือง ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีดอนเมืองหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
มาแล้ว ช่วงนี้ที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ ก็ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับ เปาะแปะเปาะแปะนะครับ แต่ก็ เราก็ยังสู้อยู่นะครับ เพราะว่าจะรอ ถ่ายรถไฟนะครับสักหนึ่งขบวนนะครับ ว่า จะมีมาอีก เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะครึ้มๆหน่อย ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ
เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่301รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีลพบุรี ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ครับ ขออภัยครับชานชาลาที่2ครับ โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองที่นี่สถานีดอนเมือง ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่301รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีลพบุรี ออกจากสถานีดอนเมืองหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
ไปแล้ว คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวพาท่านมาชมนะครับรถไฟสมัยโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับรถไฟฉึกๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของตาต้ามาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ